สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ พวกเราจากเพจมาสด้าเกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์นะครับ
มาสด้าเกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์
ซึ่งวันนี้นะครับเราก็เป็นตัวแทนนะครับจากเพจจะมาอวยพรปีใหม่ไทยสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เองนะครับผมก็อยากจะขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่อุดหนุนรถเราหรือให้ความสนใจนะครับผมก็ปีใหม่ไทยนี้ก็เดี๋ยวอยากให้น้องพอมอวยพรลูกค้าทุกท่านนะครับ
ค่ะ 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 ก็ปีนี้นะคะเป็นปีใหม่ไทยนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ เดินทางโดยปลอดภัยค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะมีความสุขมากๆค่ะ
ครับ
ในปีใหม่ไทยปีนี้ค่ะ
ครับผม ครับ เดี๋ยวขออนุญาตน้องมุกนะครับอวยพรลูกค้าหน่อยครับ
ค่ะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่เดินทางกลับบ้านนะคะมุกก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะเดินทางกลับบ้านนะคะขับขี่สนุกปลอดภัยนะคะโดยรถยนต์มาสด้าของพวกเรานะคะแล้วก็ขอให้ใช้เวลากับครอบครัวนะคะอย่างมีความสุขทุกๆท่านเลยค่ะ
ครับอ่าน้องเปรี้ยวหน่อยนะครับน้องเปรี้ยวอวยพรลูกค้าหน่อยครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ เปรี้ยวนะคะ ก็ปีใหม่นี้เปรี้ยวขอให้ลูกค้าทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ครับผม
ค่ะ
โอเคอ่าเพียงพอเป็นเท่านี้นะครับอ่าจะมีน้องเซลล์ที่แบบเขินๆนิดนึงแต่ว่าก็อยากจะอวยพรเป็นเราเพราะเราเป็นตัวแทนอวยพรให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับยังไงวันนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่อีกรอบนึงนะครับผมเดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ